สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องเหมยลี่คนเดิมอีกแล้วนะคะเมื่อวานนะคะที่ให้หน้าคลิปไปใครเล่นต่ออุรุกวัยไว้นะคะ ก็รับทรัพย์นะคะ ส่วนใครเล่นสูงแรกสูงเต็มนะคะ ก็น่าจะชวดกันนะทุกคน ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องเหมยลี่ด้วยนะคะ มาต่อกันเลยนะคะกับทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ 10 กันยายน 2564 นะทุกคน เอามาฝากกันในฮอลแลนด์ดิวิชั่น 2 นะคะ คู่ระหว่างโรด้า เจซี นะคะ พบกับ เอ็นเอซี เบรด้านะคะ เริ่มแข่งกันในเวลาตี 1นะทุกคน เรามาดู 10 นัดหลังดีกว่านะของทั้งเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ ทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะ พบกันนะคะ 10 นัดหลังนะคะ ชนะไป 2 เสมอ 3 แพ้ 5 นะทุกคน ส่วนสกอร์สูงแรกนะคะ ครึ่งแรกนะมีอยู่ที่ 8 นัดนะทุกคน ก็ไม่มีสกอร์สูงแรกอยู่ 2 นัดนะคะ ส่วนสูงเต็มเกมนะทุกคนก็มีสูงพอสมควรนะ มีอยู่ที่ 8 นัดเหมือนกันนะคะ ก็สกอร์สูงเต็มเกมที่ไม่มีก็คือ 2 นัดนะทุกคนอ้าว ย้ายมาดูทางฝั่งผู้มาเยือนกันต่อเลยนะคะ ทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ 10 นัดหลังนะคะ มีชนะไป 3 เสมอ 4 แพ้ 3 นะคะ ทุกคน ส่วนสกอร์สูงแรกนะ มีถึง 9 นัดเลยนะคะ ทุกคน ไม่มีสกอร์สูงแรกที่ 1 นัดนะคะ แล้วก็สูงเต็มเกมนะคะ มีอยู่ถึง 6 นัดนะคะ ทุกคน ก็คือสกอร์ สูงเต็มเกมเนี่ย มีอยู่ 6 นัด ไม่มีอยู่ที่ 4 นะคะ ไปดูราคาน้ำกันดีกว่าค่ะ ที่เบส365 นะคะ ก็เปิดมาที่เรทราคา 3 นะคะ สูงเต็มเกมอยู่ที่ 3 ลูกนะคะ แต่เหมยลี่ว่าคู่นี้นะคะ ควรกดสูงแรกนะคะ เหมยลี่ว่าควรกดสูงแรกในราคา 1.5 นะทุกคน ก็ ขอให้เฮงๆปังๆหมานๆกันนะทุกคน แล้วก็ก่อนจบคลิปนะฝากไว้ด้วยนะคะ กับเว็บยูฟ่า โมฟันนะคะทุกคน แล้วก็เว็บ AMB นะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ฝาก 150 ฟรีอีก 50 กันไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้า True Wallet นะคะ ที่ไม่มีบัญชีนะคะ ก็สามารถเล่นได้แล้วนะ ทางเว็บเปิดรับ True Wallet แล้วนะคะทุกคน ก็ฝากไว้ด้วยนะ แล้วก็ใครนะคะที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะ VIP รวมเซียนบอลกับน้องเหมยลี่นะคะ ติดต่อน้องเหมยลี่มาได้เลยนะ แอดไลน์ที่ mly_88 นะคะ แล้วก็ทักมานะ เดี๋ยวเหมยลี่จะดึงเข้ากลุ่มให้กันแบบฟรีๆเลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เหมยลี่ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะ สวัสดีค่ะ